สวัสดีค่ะ เพื่อนๆตื่นมานี้หิวกันไหมคะ นี่น้องฟ้ามีเมนูที่ทำง่ายๆ และอิ่มท้องด้วยนะคะ ก็คือเมนูขนมปังชุบไข่มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีไข่1ฟองนะคะ น้ำตาล1ช้อนชานะคะ นมข้นจืด2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหรือจะเป็นเนยก็ได้นะคะแต่พอดีที่บ้านน้องฟ้าไม่มีเนยก็เลยใช้น้ำมันแทนค่ะ แล้วก็ขนมปัง2แผ่นก็แค่นี้นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงมาใส่ในชามนี้เลย ขั้นแรกนะคะ เราก็นำไข่ไก่นะคะ ใส่ลงมา ว้าว โอเค แล้วเราก็นำน้ำตาลนะคะ1ช้อนชา ใส่ลงมาเลย โอเค แล้วก็นำนมข้นจืดนะคะ เทลงมา โอเค แล้วจากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ว้าว ตีให้น้ำตาลมันละลายเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ในนี้แทนนะคะ เพื่อความสะดวกในการชุบขนมปังนะคะ เทมันลงไปเลย อันนี้น้องฟ้าจะเทหมดเลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเทก่อนก็ได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ขนมปังลงไปก่อนแล้วก็ค่อยเทอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะชุบขนมปังแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะตั้งกระทะกันนะคะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่ามันจะสุกเร็วมาก แล้วก็ถ้าไฟมันแรงเกินเนี่ยก็จะทำให้ไหม้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยควรมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะ ใส่น้ำมันลงไป เอาให้ทั่วๆเลย โอเคค่ะ ตอนนี้กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะมาชุบไข่กันเลย ลงไป ชุบน้องลงไปนะคะ ปุ๊บ สองด้านเลย เอาให้ทั่วๆนะคะ โอเค เราจะเอาลงแล้วนะ ชุบ โอเค เอาลงไป อุ้ย โอเค พลิกด้าน ว้าว เห็นไหมคะ มันจะสุกเร็วมาก คือนี่เพิ่งรอแค่แป๊บเดียวนี่สุกแล้ว แล้วก็รออีกด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำกันอีกแผ่น อีกแผ่นก็ทำกันเหมือนเดิมเลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็เอาขึ้นนะคะ คีบน้ำมัน เรียบร้อยค่ะ เอาน้ำมันพักไว้ก่อนนะคะ ให้น้อง สะเด็ดน้ำมันอีกรอบนะคะ เป็นวาย ชิ้นต่อไป อุ้ย มาทำชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็ ชุบน้องนะคะ คือรีบชุบรีบเอาไปทอดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะยุ่ย โอเค เรียบร้อย โอเคลองรีบเอาขึ้นนะ ไม่งั้นน้องยุ่ย กลายเป็นน้องยุ่ยเลยค่ะ โอเค นิดนึง โอเค ลงเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะตัดตะเร็วขึ้นมาเลยค่ะ ยังไม่ต้องรีบนะคะ รอ แล้วก็ค่อยๆพลิกดูนะคะ ว่า มันเหลืองยัง โอ้ยเร็วมากเลยค่ะ อ่ะ กลับด้าน เอาน้องมา นี่นะคะ
โหลครับพี่
ไปนะคะ
เดี๋ยวเจอที่บ้านก็ได้พี่ถ้างั้น
เรียบด้านโอ้
อาบน้ำรอ
โอเค ด้านนี้น่าจะพอได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะ ลดไฟลง โอเค อันนี้นะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ว่ากันอาบน้ำก่อน
ดูซิได้ยัง น่าจะโอเคแล้วอะโอเคแล้ว
เออพี่ก็ไม่ต้องกวน
โอเคเราก็ทำการมาพักนะคะไว้ตรงนี้
ได้พี่ พี่ได้ ออกไปทางนู้น
แล้วให้น้องสะเด็ดน้ำมันนะคะ โอเค อย่าลืม โอเค มาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้ ชุบ แค่นี้นะคะ แล้วก็รอให้น้องสะเด็ดน้ำมันก่อน แล้วเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะออกมาเลย อีกด้านนึง นี่นะคะ เรียบร้อย แล้วค่ะสำหรับเมนูขนมปังชุบไข่ของเราโอเคค่ะสุดท้ายนะคะน้องฟ้าก็จะมากินให้ดูเลยนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนจุ่มคนให้เยิ้มๆเลยค่ะ อ้าว อร่อยมาก ถ้างั้นน้องฟ้าขอลาไปก่อน อันนี้ลาจริงๆแล้วนะสวัสดีค่ะ